เรียนประธานสภาค่ะดิฉันภคมน หนุนอนันต์ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลค่ะวันนี้ขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหาลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและลุ่มน้ำทะเลสาบอื่นอย่างยั่งยืนค่ะ ท่านประธานคะดิฉันในฐานะคนที่เกิดในอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงค่ะเติบโตในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาอำเภอบ้านเกิดของดิฉันนะคะมีเส้นแบ่งเขตกับจังหวัดสงขลาเพียงแค่ทะเลสาบกั้นค่ะดังนั้นสิ่งที่ดิฉันจะอภิปรายต่อไปนี้เป็นมิติที่มองข้ามไม่ได้ค่ะเพราะนี่เรากำลังพูดถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนการพัฒนาอย่างยั่งยืนต้องไม่ลืมวิถีชีวิตอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ลุ่มน้ำค่ะ ดิฉันย้อนไปดูข้อมูลมีเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยสกู๊ปข่าวสารคดีที่นำเสนอเกี่ยวกับลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาอย่างน้อยก็ค้นเจอเราพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2546 ค่ะหรือ 20 ปีที่แล้วนะคะ20 ปีมาแล้วค่ะเรายังพูดเรื่องเดิมๆเพิ่มเติมคือปัญหาภัยคุกคามที่มีต่อสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของคนในลุ่มน้ำทะเลสงขลาที่รุนแรงขึ้น ท่านประธานคะเพื่อนสมาชิกคงทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าพื้นที่ที่เรียกว่าลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาปกคลุม3จังหวัดค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่ที่เคยรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมเป็นจุดเชื่อมโยงทางการค้าเป็นสถานที่ที่หลอมรวมความแตกต่างหลากหลายระหว่างคนไทยคนมลายูและคนเชื้อสายจีนค่ะทำให้ก่อเกิดสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมที่รุ่มรวย ท่านเห็นอะไรไหมคะนี่คือทุนทางวัฒนธรรมที่เราสามารถเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้กลายเป็นแหล่งงานแหล่งรายได้การสร้างเศรษฐกิจไปพร้อมๆกับการสืบทอดวัฒนธรรมวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนในภาคใต้ค่ะ ท่านประธานคะท่านประธานรู้จักปลามีหลังไหมคะหรือปลาดุกทะเลค่ะปลาชนิดนี้มีตลอดทั้งปีนะคะแต่ช่วงที่อร่อยเนี่ยจะเป็นช่วงที่อ่าวทะเลเป็นน้ำจืดเป็นเนื้อจะนุ่มเป็นพิเศษค่ะเป็นปลาเฉพาะถิ่นที่มีเฉพาะในทะเลสาบสงขลาค่ะเรามีปลากระพงสามน้ำนะคะอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้พูดไปแล้วค่ะปลาชนิดนี้มีเนื้อสัมผัสแบบพิเศษค่ะเนื้อนุ่มละมุนลิ้นแตกต่างจากปลากระพงอื่นๆเพราะเราเพาะเลี้ยงในทะเลสาบสงขลาที่ประกอบด้วยน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มค่ะ เรามีต้นตาลโตนดนะคะที่สามารถสร้างผลผลิตจากพืชชนิดนี้ได้มากค่ะมีสุราชุมชนที่ทำจากตาลโตนดหรือน้ำตาลแว่นที่มีค่า GI ต่ำได้รับการยอมรับในวงการอาหารสุขภาพนะคะ สินค้าชนิดนี้ขายในห้างมีราคาสูงมากนะคะท่านประธานแต่เมื่อขายในท้องถิ่นเนี่ย ราคาถูกมากๆค่ะเรามีโฮมสเตย์ที่เกาะยอนะคะมีอาหารทะเลที่พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะอาหารได้เลยทันทีค่ะเรามีกุ้งสามน้ำจังหวัดพัทลุงค่ะวัตถุดิบอาหารชั้นเลิศนะคะที่มีรสชาติอร่อยมากที่สุดในทวีปเอเชียค่ะ ดิฉันเติบโตมาด้วยความภาคภูมิใจค่ะว่าปลาบ้านเราอร่อยค่ะแล้วยังไงต่อคะมันก็มีแต่ความภาคภูมิใจค่ะมันไม่สามารถสร้างมูลค่าและเติบโตไปมากกว่านี้ได้ ท้องถิ่นมีทรัพยากรค่ะมีภูมิปัญญาและสิ่งที่ต้องการเพิ่มมูลค่าแต่ขาดการติดอาวุธให้ท้องถิ่น เมื่อเราอยากสร้างมูลค่าเศรษฐกิจต้องมีการติดอาวุธให้ท้องถิ่นค่ะ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ดิฉันคนเดียวแน่ๆที่พูดได้นะคะเราพูดเรื่องนี้กันมา 20-30 ปีแล้วค่ะ ภาคใต้พัฒนาแบบดักไซแห้งมา 20-30 ปีแล้วค่ะหลายรัฐบาลมีนโยบายพยายามจะอัดโครงการงบประมาณลงไปแต่ก็ไม่ทำให้เกิดการพัฒนาในแบบที่เราคาดหวังจริงๆเพราะอะไรเพราะขาดการควบคู่การพัฒนาเศรษฐกิจไปพร้อมกับวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมหรือถ้าพูดในภาษาที่เข้าใจกันก็คือขาดการพัฒนาแบบยั่งยืนค่ะ มันง่ายค่ะท่านประธานถ้าเราจะบอกว่าฉันจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ฉันจะส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วรัฐบาลก็ลงเงินงบประมาณไปจัดอีเวนต์แล้วก็จบ คำถามคือถ้าทำแบบเดิมๆเราคาดหวังผลลัพธ์แบบใหม่ได้ไหมคะ ขออนุญาตอ้างถึงนะคะรัฐบาลที่แล้วรัฐมนตรีการท่องเที่ยวได้มอบหมายให้อพท.ค่ะจัดกิจกรรมส่งเสริมการพื้นที่ในพื้นที่นี้นะคะให้เป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยใช้หน่วยงานกลางบูรณาการงบประมาณ 5,400 ล้านบาทค่ะตามแผนยุทธศาสตร์โดยการทำโครงการ 270 โครงการในพื้นที่ 142 อปท.ในอำเภอ 15 อำเภอใน 3 จังหวัดนะคะโดยคาดหวังว่า 10 ปีนับจากนี้เนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ให้กลับมามูลค่าไม่ต่ำกว่า 100,000 ล้านบาทค่ะ ดิฉันตั้งคำถามแบบนี้ค่ะถ้ามันเกิดขึ้นจริงท่านคิดว่าโครงการนี้จะสามารถสร้างมูลค่าการท่องเที่ยวได้มากแบบนั้นจริงๆเหรอคะ ท่านประธานคะในอดีตภาคใต้นะคะ พัฒนาเศรษฐกิจด้วยการขายทรัพยากรค่ะเริ่มจากเมืองแร่ดีบุกจนถึงปาล์มยางพารา แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าการพัฒนาแบบนั้นมันไปต่อไม่ได้ค่ะ เมื่อมันเป็นแบบนี้ชีวิตคนใต้เปรียบเสมือนเรือกับขอนไม้อะค่ะเห็นอะไรลอยมาก็คว้าไว้ก่อนเมื่อมีคนมาขายฝันขายนโยบายอุตสาหกรรมหนักสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เราก็เชื่อว่ามันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นโดยหลงลืมไปว่าศักยภาพของพวกเราสิ่งที่เรามีและอนาคตที่เราอยากได้นั้นคืออะไร แน่นอนค่ะว่าการพัฒนามันต้องใช้งบประมาณแต่ที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วว่าการให้งบประมาณลงไปจำนวนมากไม่สามารถพัฒนาภาคใต้ได้เสียทีค่ะ อย่างไรก็ตามดิฉันในฐานะคนที่เกิดในจังหวัดพัทลุงและเติบโตในจังหวัดสงขลานะคะดิฉันขอให้ความเห็นต่อสภาแห่งนี้ค่ะว่าการพัฒนาเศรษฐกิจต้องควบคู่กับการส่งเสริมอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม เริ่มแรกค่ะเริ่มจากการทำความเข้าใจก่อนเริ่มจากการส่งเสริมสินค้าที่มีที่เดียวรอบบริเวณทะเลสาบสงขลาที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมทางอาหารทะเลที่ฉันกล่าวมาข้างต้นนะคะนอกจากการรับรองมาตรฐาน GI แล้ว ได้มีการรับรอง GAP ให้กับ เกษตรกรเพื่ออำนวยความสะดวกในการส่งออกทั่วประเทศแล้วหรือยังได้ช่วยเกษตรกรในเรื่องของช่องทางการจำหน่ายแล้วหรือยังปลากระพงทะเลสาบสงขลานะคะเทียบราคาแล้วดูเหมือนจะแพงกว่าปลากระพงจากฝั่งมาเลเซียค่ะแต่เมื่อเทียบกิโลต่อกิโลแล้วเรามีเนื้อปลากระพงที่อร่อย กว่า แต่ต้องมีการพัฒนาการตลาดนะคะไม่อย่างนั้นก็จะประสบกับปัญหาการราคาตกต่ำไม่รู้จบค่ะนอกจากนี้ประชาชนค่ะยังสะท้อนมาว่าการเข้าถึงมาตรฐานสินค้าฮาลาลนะคะมีค่าใช้จ่ายที่สูงก็อยากให้ลดเพื่อได้เข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้นค่ะอีกหนึ่งโครงการที่ดิฉันอยากให้รัฐบาลขยายออกไปทั่วประเทศนะคะคือโครงการ การใช้อาหารกลางวันขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นค่ะของเครือข่ายเกษตรกรครัวใบโหนดคาบสมุทรสทิงพระนะคะที่กลุ่มเกษตรกรเนี่ยผลิตสินค้าเกษตรกรออกมาส่งออกไปยังโรงเรียนต่างๆ30โรงเรียนค่ะให้เด็กนักเรียนจำนวน 4,300 คนเนี่ยได้กินอาหารที่ดีมีประโยชน์และมาจากท้องถิ่นทั้งหมดที่ดิฉันเสนอมานี้นะคะเราทำได้ทันทีค่ะไม่ต้องรอเราสามารถนำทุนทางวัฒนธรรมมาต่อยอดพัฒนาเมืองพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาควบคู่ไปกับระบบนิเวศวัฒนธรรมที่สมบูรณ์ค่ะการพัฒนาอย่างยั่งยืนต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะเราเริ่มต้นตรงนี้ค่ะและจะเป็นการเริ่มต้นการสร้างพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษให้กับประเทศไทยขอบคุณค่ะ